ถามตอบสอบท้องถิ่น by ครูแม็กสอบสายบริหารผ่านฉลุย ข้อ สิบเก้า การประชุมสภาเทศบาลต้องมีสมาชิกมาประชุมเป็นองค์ประชุมจำนวนเท่าใด ตอบ ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่ ยี่สิบ นายกเทศมนตรีมาจากการเลือกตั้งโดยวิธีใด ตอบ เลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน ข้อ ยี่สิบเอ็ด คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีคืออะไร ตอบ อายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี การศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือว่าสมาชิกรัฐสภา ข้อ ยี่สิบสอง นายกเทศมนตรีมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละกี่ปี ตอบ สี่ ปี ข้อ ยี่สิบสาม นายกเทศมนตรีดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้ไม่เกินกี่วาระ ตอบ สอง วาระ ข้อ ยี่สิบสี่ นายกเทศมนตรีมีอำนาจแต่งตั้งใครได้บ้าง ตอบ รองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษาและเลขานุการ ข้อ ยี่สิบห้า นายกเทศมนตรีต้องแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลภายในกี่วันหลังประกาศผลการเลือกตั้ง ตอบ สามสิบ วัน ข้อ ยี่สิบหก ถ้าไม่มีประธานสภาเทศบาล นายกเทศมนตรีจะทำอย่างไรในการบริหารงาน ตอบ ดำเนินการไปพลางก่อนเท่าที่จำเป็น ข้อ ยี่สิบเจ็ด นายกเทศมนตรีไม่สามารถแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลได้จะต้องดำเนินการอย่างไร ตอบ ผู้ว่าราชการจังหวัดแจ้งให้นายกเทศมนตรีทำนโยบายเป็นหนังสือส่งให้สมาชิกสภาเทศบาล อย่าลืมกดติดตามบันทึกไว้เป็นรายการโปรดเพื่อกลับมาทบทวนนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็พิมพ์ว่ามีประโยชน์นะครับ